เทคนิคง่ายๆกับการแปลง PDF เป็นไฟล์ DWG นะคะ สวัสดีค่ะ จอยวิศวกรโยธานะคะ อันนี้นะคะเป็นไฟล์แบบนะคะเราจะไปหาที่ Express นะคะ ด้านบนนี้นะคะ Express แล้วก็ไปที่ Drawing นะคะ เราก็จะไปกดนะคะที่คำสั่งอันนี้เลยนะคะเห็นไหมคะPDF to DXF นะคะ DXF ก็คือเป็นไฟล์ที่สามารถเปิด DWG ได้นะคะ แล้วก็คลิกอันนี้เข้าไปเลยค่ะ พอกดปุ๊บนะคะ เราก็สามารถที่จะทำไมคะ เลือกในส่วนของไฟล์นะคะ ที่เราจะ add เข้ามาอันนี้สมมุติเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ แต่นะคะมีข้อแม้ว่าไฟล์ที่นำมาแปลงที่ add เข้ามาเนี่ย จะมีในส่วนของข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่าถ้าเป็นไฟล์สแกนไม่สามารถที่จะมาแปลงได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ PDF